กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม Fluk Zy TV นะครับผมผมก็จะมาเปิดการ์ด World Best นะครับ World Best เบอร์แรกของชีวิตตั้งหลังจากเล่นมา 3 ปี ยังไม่เคยได้เลย ไปดูกันครับว่าจะได้ตัวอะไรกันเยดเคเป็นไปได้ยังไงครับมาดูครับโอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับผม นี่ครับ นี่ครับผม <laughs> World Best ใบแรกของชีวิตครับ มันมาได้อย่างไร ดูครับมันมาได้อย่างไรครับ นี่เลยครับนี่ เปิดไอ้กล่องสีส้มๆใช่ไหมไอ้นี่น่าจะเป็นWorld Best เนี่ย30เนี่ยมาเฉยอ่ะ แม่งมา ID ไก่ด้วย ID หลักไม่มาครับผม เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าWorld Best ใบนี้ มันจะเป็นอย่างไรนะครับผม เราจะได้ตัวอะไรหรือเปล่า <laughs> ไปดูกันครับ ไปดูกันเลย ยังครับยัง ดูครับใบแรกครับเล่นมา 3 ปีครับ ไม่เคยได้ครับ มาครั้งแรกครับผม ครั้งแรกครับ มาครับ รวบรวมสมาธิ จดจ่ออยู่กับมัน ถ้าโรนัลโดมานะ <laughs> มาครับใบแรกครับ มาครับ มา อู้ยซาบีอลองโซ เย็ดแก300 ล้านครับไอดีไก่ครับผม โอ้โห บะแล้วบะแล้วบะแล้วดูดิดูดิ ไอดีไก่เนี่ย เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงเป็นไง สุดยอดป่ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับใครที่อยากให้ทำอะไรต่อไปครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ใต้คลิป ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย